เข้าอีกอะสเต็ปเดิมแม่คันนี้ก็จะได้ไปฟรีๆเจ็ดยับมันไม่เคยเข้าก่อนเพื่อนเลย วันนั้นก็
จริง
กว่าซุกี้จะเข้านะ
อันนั้นน่ะ วันนั้นน่ะตอนวันนั้นน่ะกว่าเจ็ดยับจะเข้า คือไม่เข้าเลยรอเขาเก็บของเสร็จแล้วก็ขับรถไปไม่รู้จะมาทำไมงงมาก มีคนตัดไหมเนี่ย ขอร้องละ
ให้ไปเลยไม่มีคนตัดก็ให้ไปเลย
ไม่มีคนตัดก็ให้มันเลย
ซุกี้คนตั้งเยอะไม่เข้าก็ แล้วแต่ละ
จริง
รู้อยู่โบไทยก็ตลอดอะ
เคียวสวยได้เคียวสวยเปิดตลอด เอ้ย
เฮ้ยมัน1 นาทีแล้วเนี่ยขอร้อง
เข้าแล้วเข้าแล้ว
เฮ้ยมาจากไหนวะมาจากไหนวะมาจากไหนวะเยอะโคตรเยอะเยอะสัส เยอะจริง เยอะมาก
รอซุกี้อ่ะรอซุกี้อ่ะ ซุกี้เยอะกว่ามีแต่หุ่งอีก
เฮ้ยเขาจุ่มจะเสร็จแล้วเขาจุ่มจะเสร็จแล้ว
ตัดละหนึ่งตัดละ
อะไรใช่ปะ
ดีไม่ดีอาจจะเสร็จอะ แต่ว่าโดนตัดละ
ไม่เสร็จไม่เสร็จไม่เสร็จเว้ยไม่เสร็จ
ต้องเล่น
เฮ้ยปีนกล่อง แต่ซุกี้เด้อซุกี้โคตรเยอะนะ
อุ้ย
อย่าลืมนะว่าซุกี้อ่ะเขาเข้าเราทีหลังนะรอบที่แล้วอ่ะ เขาแบบมาตัดตัวชุบเรานะซุกี้อ่ะอย่าลืมนะ
สวัสดีครับน้องบิลลี่บิลลี่
นี่ครับ แอบตามคุณตามาโอ้มีแอร์ดรอปเหรอ
สุกี้เข้าแล้วไปปะ
ซุกี้เข้า
เอาไหม
เอาไงอ่ะไปตัดให้เขาชุบเหรอ
เอาตัวชุบเอาตัวชุบ
ซุกี้เยอะไปเหรอวะ เราต้องไปตัดให้เขาชุบอ่ะดิ
ต้องเล่น
ไป
เล่นเลย
ทีไปที
มาลีมาลีพี่จิโร่มาลี
ถ้าเจอฉันนะได้ฉันเป็นแฟนถ้าเจอฉันเป็นแฟน
รวมรวมรวมเอ้า เข้าทีละคน รวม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 
เขาจะชุบเขาจะชุบตรงนี้เขาจะชุบ
ไม่มันดัง
ทำไงอ่ะ
แล้ว
เดี๋ยวตัดปากให้
มีใครเอา AED ไหมหนูให้
ระวัง
สวยสวย สวย
Be careful be careful พี่เด่น สู้ๆครับพี่ตาสู้ๆครับ
พี่พอสอันนี้กดชิป W วิ่งเหมือนไอ้ที่วิ่งไม่ได้
เฮ้ยเจ๊หมูหยอง
ไม่ได้เฮกสองรอบเลยอ่ะไม่ได้
ยูตันให้ปั๊บผมไม่ทัน
ใช่ไม่ขึ้นหลอดแดงด้วยนะแต่ไม่รู้ทำไมมันไม่ได้อ่ะ
พี่พาเจิญสู้
อุ้ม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 ไปชุบอุ้มไปชุบได้
พี่ในตัวหนูมีครับพี่เราก็มี
อย่าชุบนะอย่าชุบ
ชุบขอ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 ชุบ
นู่น
ชุบอย่าชุบ วิ่งไปก่อนวิ่งไปก่อน
ชุบใครไม่อุ้มตัวเว็บ
หลุดวงนะนี่หลุดวงนะนี่พี่อย่าเข้ามามันจะหลุดวง
ไม่ผมเห็นอยู่เห็นกู
เอ้าแคนเซิลเฉย งงเลย
โอ้โหซอโอ้
มาเจ็ดยับมาแล้วเจ็ดยับมาแล้ว
โอ้โหยากเกิน
พี่จะยับมาพี่จะยับมาจะยับก่อน
เออใช่ โอ้โห
จริงจริงจะยับมาพี่จริงเลยจริงเลย
พี่น้องหนูยังไม่ได้ทำอะไร
ยูปล่อยไอปล่อยไอชุบ
สวยตัด
ปกติมันไม่
กี้ถอยบักกี้ สวย
พี่จอนนี่เก่งมากครับพี่เดี๋ยววันนี้ระวัง
เจ็บแล้วเจ็บแล้วเจ็บเจ็บ
ก็สองรอบอ่ะเดี๋ยว A B C
2 1 2
พี่จอนนี่ระวังหลังนะ
จะตัดให้หนึ่งตัดให้หนึ่ง
พี่แบบร่วงเหรอ
ไม่ต้องไปบวม
ปั๊บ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 
ไปไปไป
เฮ้ย
ตรงนี้ตรงนี้
เรียบร้อยโดนดีโมแล้ว
นะโมดีแลน คนเดียวดีแลน วิ่งยื้อไปเรื่อยๆกันเลยก็ได้ให้หมดเวลาไปเลย เอาให้หมดเวลาไปเลย เครียด สวย เชี่ยโคตรเวอร์ชุบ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 
เออีดีหมด
เอ๊ะไปเก็บ
เอดีหมด
สุดยอดมากไอ้เหี้ยโคตรสุดยอด เอาดิ ไม่ดีแลนมันบูทศพไงดีแลนมันบูทศพมันเอาหนูไปบูทศพ
หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะพี่ล้อวันนี้อะ
ทำไมอะ
วันนี้หนูยังไม่ได้ทำอะไรเลยอะ
เอานะ
ยังไม่ได้ทำเลย
ปากฉลามเขาแทงอย่างเดียวไงเขาไม่คิดจะหลบอ่ะ เดลี่เล่นมันก็หลบชุบหลบชุบหลบชุบ สุดว่ะ สุดจริง สังคมจะต้องจารึกสิ่งนี้ไว้หนูบอกเลย
เก็บเสร็จแล้วครับคุณหมอ คุณหมอครับเก็บเสร็จแล้วครับ
เชี่ย เล่นอย่างน้อยก็มีเรื่องดีๆแล้วนะเดี๋ยววันเนี้ย
ไม่นับไม่นับเสียเงินแม่งเป็นแสนไม่นับ
<laughs> อุ้มกันเองก่อนได้ไหมอะดีแลน
พี่ล็อกหนูเปิดนะ
โอเคโอเค
เธออยู่ไหนวะ
โอ้พี่เธออยู่นี่
อยู่นี่ครับ
ไหนเธอ
อยู่ด้านหลัง
หาเธอไม่เจอภาพไม่ตรงอ๋อเธออยู่นู่นคุณหมออยู่ไหนวะ
แค่สามคนก็เฉือนได้แล้วเอาจริง
สวัสดีครับพี่ลูปวง
หมอฟังหน่อยครับ
ยังที่ฟันอยู่เลย
ยังไงสิยังไงสิ
ไม่เห็นอะไรเลยอะ